ขอบคุณที่ให้ความสนใจเข้ามารับฟังนะคะ วันนี้มาคุยกันเรื่องเวลาว่าง เวลาว่างคือช่วงเวลาที่คุณไม่มีกิจกรรมหรืองานที่ต้องทำ แต่ก็มีคนบ่นมาค่ะ มีใครเข้าใจบ้างนะ ตอนนี้คือว่างมากไม่รู้จะทำอะไร คือมันเป็นช่วงหยุดยาวๆมันยาวมากเลย ยาวไปเลย ทำไงดี อยู่บ้านว่างมากไม่รู้จะทำอะไร ตื่นเช้ามา เปิดโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไร ไม่มีใครทักอะไรมา เปิดไว้ทั้งวันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เข้าใจชีวิตจริงๆเลย ไม่รู้เป็นอะไร วันๆได้แต่นั่งๆนอนๆ ไม่รู้จะทำอะไรดี เหงามาก เพื่อนก็ไม่โทรมา ไม่มีเพื่อนแวะมาหาหรือมาชวนไปไหน เฮ้อ ทำยังไงดี ใครพอมีแนวทางหรือกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง แนะนำหน่อยสิ อีกคนบอกว่า ตอนนี้รู้สึกล่องลอยมากเลย อยู่ว่างๆมาเป็นเดือนแล้ว มือถือในมือแทบจะถือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน รอคนตอบไลน์ก็ไม่ตอบมาสักที ยิ่งว่างก็ยิ่งรู้สึกหงุดหงิด มองไปทางไหนก็เบื่อไปหมด รู้สึกตัวเองเอาแต่รอคอย รอจนหงุดหงิด คนสองคนบ่นเหมือนกัน อีกหลายๆคนก็น่าจะไม่ต่างกัน อาการที่ทำก็เหมือนกัน คือหยิบโทรศัพท์มาดู รอคอยให้มีคนทักมา เดินไปเดินมา อยู่ที่บ้านรอโน่นรอนี่ สรุปว่าทุกข์จากการอยู่เฉยๆ เมื่อการไม่ทำอะไรอาจจะยากกว่าที่คิด การที่คนเรามีแนวคิดว่าเราอยากมีความสุขโดยไม่ต้องทำงาน เพราะการทำงานทำให้รู้สึกเครียดไม่อยากทำ หลายคนน่าจะเคยวาดฝันเอาไว้ว่า ยิ่งมีเวลาว่างมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตคงจะยิ่งดีและมีความสุขมากขึ้น และเวลาว่างคือความสุข แต่ในความเป็นจริง การมีเวลาว่างโดยไม่ทำงาน นั่นคือความเบื่อหน่าย ถ้าเวลาว่างมากเกินไปก็จะนำไปสู่ชีวิตที่แหลกเหลวและควบคุมตัวเองไม่ได้ พาให้หลงผิดเดินไปสู่กิจกรรมที่ไม่น่าพิสมัยต่างๆ เช่น ติดเหล้า ติดการพนัน นั่นเป็นความเสียหาย ถ้าคุณไม่ใช้เวลาว่างอย่างมีประสิทธิภาพ คุณอาจรู้สึกเสียดายเมื่อมองย้อนกลับมาและเห็นว่าคุณสามารถใช้เวลานั้นไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีค่าได้มากกว่า มีการวิจัยที่ทดลองให้คนหลายคนอยู่ว่างๆ โดยไม่มีกิจกรรมใดให้ทำ ผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่าวิธีใช้เวลาว่างของแต่ละคนมีอิทธิพลต่อความรู้สึกสุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้น โดยคนที่ใช้เวลาว่างอยู่ตัวคนเดียว และทำกิจกรรมที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ จะมีความรู้สึกทางลบมากกว่า เมื่อเทียบกับคนที่ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมเข้าสังคม และก่อให้เกิดประโยชน์ทางใดทางหนึ่ง และก็สอดคล้องกับผลงานวิจัยทางจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของสหรัฐอเมริกาที่ชี้ว่าการมีเวลาว่างก็ต้องอยู่บนจุดสมดุลที่พอเหมาะพอดี จึงจะสร้างความสุขและความพึงพอใจให้เกิดขึ้นได้ ภาวะการมีเวลาว่างมาก จิตล่องลอย ไร้จุดหมายในชีวิต จากการว่างมากเกินไป นำไปสู่การเกิดอารมณ์ที่ไม่อยากทำอะไร เป็นปัญหาสุขภาพจิตที่พบได้มากขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้นานๆ อาจมีแนวโน้มของภาวะหมดไฟ หรือโรคซึมเศร้าต่อไปได้ หลายคนมีช่วงชีวิตที่เปลี่ยนไป อาจทำให้คุณมีเวลาว่างแบบไม่เคยมีมาก่อน เช่น เปลี่ยนตารางเวลา เกษียณ ตกงาน ลูกแยกออกไปอยู่เอง เมื่อมีเวลาว่างมากเกินไป อาจทำให้รู้สึกสับสนหรือหลงทาง เนื่องจากไม่รู้ว่าควรทำอะไร เพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับตนเอง ขณะที่อีกหลายคนยุ่งมากจนแทบไม่มีเวลาว่าง คิดจะลาออกจากงาน หาอะไรที่ยุ่งน้อยกว่าทำ แม้จะยุ่งมากมายก็ไม่มีความคิดที่จะหยุดพักผ่อน ทุกครั้งที่คิดจะหยุดพักผ่อนหรือหยุดทำงาน กลับรู้สึกผิด เพราะคิดว่าเป็นการเสียเวลา แทนที่จะเอาเวลาไปทำงาน แล้วก็เลิกคิดหยุดเพื่อพักผ่อน หันมาทำงานต่อ ซึ่งก็ส่งผลให้เมื่อร่างกายที่ต้องการการพักผ่อนหรือหยุดทำงานจริงๆ ก็ต้องกลับมานั่งหลังขดหลังแข็งทำงาน ทำให้เกิดการเจ็บป่วย ล้า เนื่องจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดผลเสียมากกว่าอีก หลายครั้งที่ความคิดหรือไอเดียที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างทำงาน แต่เกิดขึ้นในตอนที่กำลังพักผ่อน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ได้มีโอกาสในการโฟกัสกับตัวเอง พูดคุยและทำความเข้าใจกับตัวเองมากที่สุด เนื่องจากไม่มีเรื่องงานมารบกวน ทำให้เราสามารถที่จะกลั่นกรองความคิดของตัวเองออกมาเป็นไอเดียที่ดีที่สุดได้บ่อยครั้ง ดังนั้นการพักผ่อนก็อาจเป็นวิธีหนึ่ง ในการทำให้งานออกมาดีขึ้นได้ มากกว่าที่จะคิดว่าเป็นการเสียเวลา คุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าการพักผ่อนสามารถทำให้งานออกมาดีได้ การว่างแล้วเครียดเนื่องจากการอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไร ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณรู้จักบริหารจัดสรรเวลาให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะรู้รอบ เป็นโอกาสให้ได้ใช้ชีวิตเต็มที่ เป็นคนที่มีคุณค่า การอยู่เฉยๆอาจเป็นเพียงแฟนตาซี ที่เมื่อเกิดขึ้นจริงจะน่าเบื่อหน่ายมากกว่า จากการไม่มีอะไรทำ เราจะอยู่เฉยๆได้ไม่กี่วัน ก็อาจเฉาไป คงต้องหาอะไรทำกันต่อไป เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าของชีวิต ถ้ารู้จักใช้เวลาว่างที่มีเหลือเฟือให้เป็นประโยชน์ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และเติมพลัง ทำให้คุณกระฉับกระเฉง แถมชีวิตมีความหมายไม่เสียเปล่า การใช้เวลาว่างเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ คุณสามารถเลือกที่จะทำสิ่งที่คุณรู้สึกสนุกและมีประโยชน์ต่อตัวคุณเองในทุกๆวันว่าง หรือลองคิดดูว่าเราจะใช้เวลาว่างที่มีอยู่ของคุณช่วยอะไรโลก หรือคนรอบๆข้างเราได้บ้าง เป็นกำลังใจให้ค่ะ